เพลงของเพลงสากลเป็นตะวันตก แต่เราจะทำดีไซน์สำหรับ move ให้เป็นตะวันออกนะคะ โดยเฉพาะฝั่งนี้เนี่ยสาวๆเนี่ยจะมีความอ่อนโยนน้อย โดยเฉพาะนัน เราก็อยากจะใส่ความอ่อนโยนใน movement ของนันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โชว์ตัว
ค่ะนันค่ะ วี ยี่สิบสอง
บียี่สิบสี่อ่ะ บี ยี่สิบสองโทษ
ค่ะ แล้วก็นะคะ ดาต้อนรับการกลับบ้านของแตงไทยค่ะ เชิญค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ
บีสิบแตงไทย
เราจะเก็บมุกไว้ก่อนขอเป็นเบลค่ะในนี้อ่า
เบ ล บี ยี่สิบสี่ อ่าสามคน
ยืนประชันกันเลยค่ะ ยืนประชันกันเลยค่ะ นะคะ
เรายัง เรายังเป็นทีมกันอยู่ เราก็ยังแข่งกันเป็นทีมโดยภาพรวมอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ มา
ไม่ค่ะ
นี่น่าจะแตง
ไม่ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
เขาอยู่คนละทีมแล้วนี่
ก็จะเป็นทีมนี้ค่ะค่ะ
อ๋อโอเค อ่ะเมื่อกี้ใครชี้ใครใครรู้สึก
ค่ะ
ฝันและไฟ
ถูกค่ะ
ถูกต้องแล้วถังเบียร์
ค่ะถูกต้อง จริงๆ อยากให้ถังเบียร์ดีใจ เพราะว่าวีคนี้เนี่ย เราไม่ได้แบบฉลากแต่เพื่อนๆเลือกเรา แสดงว่าทางฝั่งฝันและไฟเขาขาด trainer dance แล้วก็ทางดีแดนซ์เทรนเนอร์น้อยไม่ครบนะ ก็มาช่วยเทรนเนอร์ฝั่งฝันฝันและไฟโอเค
อ่า
นะคะ
Smooth Criminal Michael Jackson yeah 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 yeah
คือนอกจากถังเบียร์เหมาะกับสไตล์ของไมเคิลแล้วเนี่ยจริงๆถังเบียร์มีคนเป็นคนที่เสียงสูงมาก นะคะ แล้วเราก็คิดว่าศักยภาพในการโชว์ dance มีหลายชนิดค่ะ กว่าจะออกโจทย์แบบนี้จริงๆเราทำสำรองโจทย์ไว้เยอะมาก แล้วก็ เขาเรียกว่า โจทย์คราวนี้คงมองที่ศักยภาพด้วยว่าใครสามารถโซโล่ได้ อย่าทำให้ครูผิดหวังนะคะค่ะ
โอเคเพลงที่สอง
เปิดดังเลย
<laughs> โอเค โอเคเพลงเพลงแรกคือเพลงสาวบางโพพี่ตู้ดิเรกอมาตยกุล เพลงที่สองคือรู้อยู่แล้วรักแท้ยังไงของน้ำชาระวังให้ดีนะคนเขียนนั่งอยู่นี่
ค่ะแล้ว แล้วแล้ว
ตับไตไส้พุงเนี่ย
แล้วเปิด
เนื่องจาก
แล้วเปิดทั้งแปดเพลงเลยไหมคะ
เปิดทั้งแปดเพลงเลยมะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบรรยายอีกทีหนึ่งว่า
จะเป็นเมดเล่
คนหนึ่งเนื่องจาก ร้องเฉพาะท่อนฮุกคนหนึ่งจะได้ร้องสองเพลง นะ โอเคเราฟังกันไปให้หมดก่อนก็ได้สาวบางโพรักแท้ยังไงและเพลงนี้ต่อไป ก็ ออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเต้นติ๊กชิโร่พี่ติ๊กชิโร่มาต่อเลย อย่ามองตรงนั้นคริสติน่าอากิล่า
อยากให้เปิดเพลงดังขึ้นนิดนึงอะค่ะ
อ่า จ้ะเพลงต่อไป อืม เพลงใจแรปเตอร์ ต่อไปเพลงนี้ พี่เบิร์ด เพลงเรามาซิง นักร้องชื่อคุ้นๆติดปากเนี่ยนึกไม่ออกชื่ออะไร พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตอ่ะเพลงต่อมา ท่าทางสนุกนะ
ตอนนี้อะสนุก
ครูอูจัดให้หนักเลย เอาให้แบบ เหงื่อแตกล้มคว่ำกันไปเลย
เลยค่ะ
อ่าตะลึงอนันต์อันวา เพลงสุดท้ายของ ของช่วงนี้คือเพลงนี้
ก้อน ใช่ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว เห็นไหมคะ
พี่ เบิร์ดธงชัยนะ too much so much very much อ่า
ใช่ค่ะก้อนนี้ชัดเจนก็คือท่อนฮุกเพลงฮิตเราจะเห็นว่าบรรยากาศเวลาเราเราได้ยินเพลงเนี่ยเราก็จะทำท่าได้แล้วมันก็จะบรรยากาศสนุกนั่นคือ dance มันไม่ใช่แค่โชว์ความเก่งอย่างเดียว มันโชว์ความหมายแล้วก็มันเป็นเรื่องของการ entertain ก้อนนี้เราก็เลยดีไซน์ให้เป็นเมดเล่แล้วก็
อืม
ภาระมันไม่ใช่อยู่แค่จำท่าภาระมันคือว่าจะทำยังไงให้คนดูเนี่ย enjoy ไปกับท่าเต้นในท่อนฮุกเพลงฮิตก็เลยต้องต้องการให้ร้องคนละสองเพลงเพราะว่าร้องเฉพาะท่อนฮุกนะคะ ทีนี้เราก็
เหมือนกันป่ะ
ตรงค่ะพี่
ตรงกัน
ตรงค่ะคิดว่าใครคะ อ่า
วี สิบห้า บีม
อ้าวหนูมีท่าประจำตัวไม่ใช่เหรอคะอย่ามองตรงนั้นน่ะ หนูมีท่าประจำตัวป่ะ
มองตรงนั้นเออ
โอเค
อ่าโอเค บีม
บีม
เกรงใจกับเรามาซิงฝันและไฟ ตึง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 วี ถัง อ่ะต่อเลยนะ ตะลึงกับ too much so much very much วี ทีมฝากรัก เงินฟ้า วี
คิดว่า
โอ้ยสนุกมากๆ
Queen Queen Prince Prince Queen Queen Princess
อ่า เพลงนี้ เพลงมา โอเค มาบอย Sister สิบเก้า ฝากรักปะทะฝันและใฝ่ฝากรักส่งมาคิดว่าเป็นใคร ฝากรักเป็นใคร ฝันและใฝ่เป็นใคร วี สิบแปด กับ วี สี่ เนเน่กับมุก
เราเสิร์ฟ
ทำไมทำไมทำไมคู่นี้
อ่ะต้องเต้นเลยเต้นเลยค่ะ
เกาหลี
เราสืบมาว่าเขาชอบ cover แล้วก็สาวนี้เขาก็เป็นสาวแบบเกาหลีอยู่แล้วเขาต้องเจอกันตัวต่อตัวแบบนี้ในเพลงเดียวกันเขาต้องงัดกันแบบนี้ใน dance และ battle
ไป
dance ค่ะ
มา
อ่ะเลยเพลงเปิดเต้นเลยนะ เพลงเปิดแล้วเต้นเลย อ่ะ ให้ของขวัญฟุก
Run the world girls Beyonce
ค่ะ
ทำไม